ไอ้เหี้ยมันหายไปไหนของมันวะไอ้สัตว์เอ้ยแม่ง กลับไปดูลูกน้องกูดีกว่าไอ้เหี้ยเอ้ย อุ้ย เป็นไงบ้างวะเฮ้ยแม่งเอ้ยน่าจะตายแล้วว่ะทรงนี้ ไม่น่าตายไวเลยว่ะเพื่อนรัก
สวัสดีครับหลวงพี่
อ้าวว่าไงโยม
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับหลวงพี่
อืม ไม่ได้เจอกันนาน
กูแก้แค้นให้แล้วนะเว้ยเพื่อน ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะ
อืม เสียใจด้วยแล้วกันนะ พอดีพี่ก็เป็นเพื่อนกับมันอยู่ ขอไปก่อนละ
กูขอโทษนะเว้ย ที่ช่วยมึงไว้ไม่ได้อะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเสียใจมากเลยว่ะที่มางานศพมันเนี่ย มันดีมากเลยนะเว้ย
เออจริง มันไม่เคยทำร้ายใครก่อนนะเว้ยแม่งเอ้ย พวกมันนั่นแหละทำก่อน
เออจริง พูดแล้วแม่งขึ้นจังว่ะ เหี้ยเสียใจว่ะแม่งทำใจไม่ได้เลยจริงๆ กูอยากแก้แค้นว่ะ
พูดแล้วมันขึ้นจริงๆว่ะเพื่อนแม่งเอ้ยอยากแก้แค้นว่ะ
เออจริงงั้นกูขอออกไปข้างนอกก่อนนะเว้ย
โอเคได้เลยกูขอโทษจริงๆนะเว้ยที่กูช่วยมึงไว้ไม่ได้ในตอนนั้นน่ะกูเคยเห็นหน้ามันแล้วเดี๋ยวกูจะแก้แค้นให้
ป่านนี้ไอวินคงรอนานแล้วมั้งเนี่ย เข้าไปดูก่อนดีกว่า เฮ้ย มันหายไปไหนของมันวะเนี่ย สงสัย น่าจะไปแก้แค้นละ อยู่ไหนวะ ไอวินอยู่ไหนวะเพื่อน
หมอบอกว่ามึงไม่รอดแล้วว่ะ กูขอโทษด้วยนะเว้ยที่ช่วยมึงไว้ไม่ได้ กูไปก่อนละ
แม่งเอ้ยเหี้ยเสียใจว่ะทำใจไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยมึงหลบได้ไงวะเนี่ยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมึงเจอกูแน่ไอ้สัสเหี้ย
ก็มาดิวะไอ้สัส
มึงทำให้กูโมโหแล้วนะไอ้สัสมึงเจอกู
อ้าวไอ้เหี้ยมึงเจอกูนี่ไอ้สัส
มาดิ หยิบมีดขึ้นมาสู้ใหม่ดิไอ้สัส มีดมึงหล่นแล้วอ่ะ
มาดิ
บอกแล้วอย่าทำให้กูโมโหไอ้สัสเจอกูเป็นไงล่ะไอ้เหี้ย ไอ้ทีก็คงจะตามมาทีหลังมั้งมันรู้ใจกูอยู่แล้ว
เฮ้ยไอวินนี่แม่งจริงๆเลยนะไอ้สัสเอ้ย ขอช็อปแล้วกันนะ กูบอกแล้วอย่ามาห้าวกับเพื่อนกูไอ้สัส